สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้ว PrakIT TH นะครับ แล้วก็อยู่ในช่วง ซ่อมเองกะได้ <laughs> หัวเราะทำไมเนี่ย โอเค วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ อ่า เป็น เอ ที เอฟ เหมือนในรูปเลย อันนี้ก็เป็นกรองเกียร์นะ กรองเกียร์ เอ่อ เป็นยี่ห้อ โอ อี เอ็ม นะ ไม่ใช่ของแท้ศูนย์ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน กรองเกียร์เนี่ยผมได้มาในราคา สามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะ เป็นกรองเกียร์ตัวนอก ส่วนน้ำมันเกียร์เนี่ยผมได้มาในราคา หกร้อยหกสิบ บาท ไม่รวมส่งเหมือนกัน สองอย่างเนี่ย ผมซื้อในแอปสีส้มนะ น้ำมันเกียร์เนี่ย ราคาเบิกศูนย์น่าจะถูกกว่านะ แต่ว่ากรองเกียร์เนี่ยซื้อ โอ อี เอ็ม ถูกกว่า ของแท้นี่น่าจะหกร้อยกว่าบาทเลยผมดูของแท้นะครับ ก็ดูตรงที่ฝาฉลากนะครับ มันจะมีตา Honda ลองเปิดฝาออกมาดูนะ เราใช้ทั้งหมด สาม ลิตรนะครับ เพราะว่าเราถ่ายออกมาได้แค่ สาม ลิตร แต่น้ำมันในระบบอ่ะมันน่าจะเยอะกว่านั้น ก็อย่าลืมดูวันที่นะครับ ดูวันที่มันจะเขียนไว้อยู่บนหน้ากล่องเนี่ยแบบนี้เลย อ่า อ่า เกือบลืมครับ ไอหัวบล็อกขนาด สามส่วนแปด นะ เอาไว้เปิดน็อตอ่างนะครับ ขันน็อตอ่าง ไม่งั้นเปลี่ยนไม่ได้นะครับ อย่าลืมอย่าลืม โอเคครับ ก็เริ่มขั้นตอนหนึ่งเลยดีกว่า เราจะไปสตาร์ทวอร์มเครื่องก่อนนะ เหมือนเป็นการคนให้ น้ำมันเกียร์เนี่ยที่มันตกตะกอนอยู่ข้างล่างเนี่ย มันได้ วนวนในระบบ เอาพวกเศษฝุ่นเศษอะไรเนี่ยออกมาให้หมดนะครับ แล้วก็ควรที่จะใส่เกียร์ด้วยนะ เพื่อให้แบบเฟืองในเกียร์มันหมุนหน่อย มันจะได้คนน้ำมันออกมาให้หมดนะครับ คนฝุ่นน้ำมัน เออ ฟังเสียงรถผมไหม เสียงอย่างซิ่งอ่ะทุกคน เอ่อ ก็จะสตาร์ทเข้าเกียร์ถอย เกียร์เดินหน้านิดนึงนะ เพื่อให้แบบมัน warm คนเอาพวกเศษฝุ่นที่มันอยู่ในระบบมันอยู่ใต้อ่างอ่ะ ได้แบบออกมาหน่อยนะครับ เวลาเราเปิดถ่ายออกมันจะได้ออกหมดนะ อ่า อันนี้ผมจะถอด อ่า กล่องกรองอากาศออกนะครับ อ่า ก็จะมีน็อตตัวนี้ น็อตเบอร์สิบนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ตัวที่อยู่ในในอีกหนึ่งตัว อ่า ดึงสลัก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ อ่า อย่าลืมใส่ แอร์โฟร์ นะครับ ค่อยๆบีบนะครับ เดี๋ยวปลั๊กมันจะแตก อ่า ก็ถอดตามนี้เลย เอ่อ ที่ผมถอดเนี่ย เพราะว่าผมจะเปลี่ยนตัวกรองเกียร์นะครับ ถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนกรองเกียร์ ก็ไม่ต้องถอดนะ อ่า ถอดกิ๊บ ถอด เอ่อ ตัวกิ๊บล็อกสาย ไอระบาย จะถอดยากนิดนึงอ่ะทุกคน อ่า ยกขึ้น แล้วบิด บิดทวนเข็มนะครับ มันจะมีตัวล็อกปุ่ม อยู่ด้านในอีกหนึ่งตัว อันนี้น่าจะถอดยากนิดนึง <laughs> ผมทำมือเดียว อ่ะ จนถึงตั้งกล้องอ่ะทุกคน ดูดิ งมชิบหาย จริงมันออกง่ายกว่านี้นะ นะ กว่าจะออก อ่า พอถอดออกมาแล้วก็จะเป็นสภาพนี้นะ ก็จะเละๆนิดนึง <laughs> ก็จะเจอ เอ่อ ก้านวัดน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้จริงๆมันก็เสื่อมสภาพแล้วแหละ ผมเอาเทปดำพันไว้นะครับ นี่ แต่ก็ต้องรีบซื้อมาใส่ แต่ยังไม่มีตังค์ <laughs> ก็ยังทนใช้ได้อยู่นะ มาขั้นตอนต่อไปครับ เอ่อ เราจะถอดน็อตอ่างนะ นี่มันจะเป็นรูอย่างนี้นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ลูกบล็อก สามส่วนแปด สี่เหลี่ยมอ่ะ ที่ผมให้ดูข้างต้นนะครับ เป็นตัวขันออก อ่า อย่าลืมหาอะไรมารองน้ำมันด้วยนะครับ อ่า เราจะหมุนทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มเท่ากับออกนะ ตามเข็มเท่ากับขันเข้านะครับ อันนี้แทบจะเป็นทุกน็อตเลย เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเก่าเขาเคยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาไหมนะ อืม มันขันยากนิดนึงอะครับ แต่รถก็วิ่งมาเกือบ สามแสน โลแล้วนะ กว่าจะออกนะครับ อ่า ขั้นตอนนี้ก็ระวังนิดนึง มันจะเลอะไม่ใช่อะไรหรอก อ่า มาดูตัวน็อตอ่างนะครับ หัวมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ เพื่อดูดเอาพวกเศษเหล็กที่มันสีกันน่ะ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นครีม เป็นครีมเลย <laughs> ถ้าใครขันออกมาแล้วไม่เป็นอย่างนี้ก็ เอ่อ ไปหามาใส่นะครับ <laughs> ก็จะทำความสะอาดนะครับ เช็ดออกนะครับ แล้วก็เอาโซแนกฉีดนิดนึง อ่า ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็มันจะมีแหวนนะครับ แหวนรองตัวนี้แหละ แต่ผมไม่มี เบิกศูนย์ได้นะ แหวนตัวนี้ อ่า ระหว่างที่ผมรอให้น้ำมันมันหยดหมดนะครับ จริงๆมันก็น่าจะหมดแล้วแหละ อืม <laughs> แต่ก็ยังหยดนิดนึงอยู่ เวลานี้ก็ผมจะมาถอดเปลี่ยน อ่า ตัวกรองน้ำมันเกียร์นะครับ นี่สายตัวนี้ แต่มันจะอยู่ลึกนิดนึงนะทุกคน ทำงานแคบอีกแล้ว <laughs> ก็พยายามถ่ายให้มันเห็นได้ อ่า ชัดที่สุดแหละ เดี๋ยวมันก็นะ <laughs> มือถืออะ อ่า ก็จะปลดกิฟต์นะครับ อ่า ตอนปลดกิฟต์เนี่ยเราควรใส่ ถ้าเป็นสายเดิมนะ ถ้าเราจะใช้สายเดิมอะนะ เราควรใส่กลับให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ให้กิฟต์อยู่ในตำแหน่งเดิมนะ ผมเคยโดนมานะครับ ทำเองนี่แหละ เป็นท่อน้ำนะครับ น่าจะใส่ไม่อันเดิมอะ หรือว่าผมใส่กาวประเก็นก็ไม่รู้ ท่อมันหลุดนะครับ น้ำออกเกือบหมดเลย เครื่องเกือบน็อกอ่ะ โอเค ไอตัวกรองน้ำมันเกียร์เนี่ย มันจะมีประกับล็อกของมันอยู่นะครับ ผมก็จะถอดก่อน เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ อ่า อ่า มันออกมาแล้ว นี่น็อต โชว์ทำไมเนี่ย ใครก็รู้ว่าน็อต <laughs> อ่า นี่นะครับ ตัวแผ่นประกับ เริ่มถอด อ่า กิฟตัวล่างนะ ไอ้กิฟตัวล่างนี่อยู่ลึก ถ่ายไม่เห็นอีก เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนเห็นนะ อ่ะ ตัดมาตรงนี้เลย ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ไอ้ส่วนที่หนาเนี่ย มันอยู่ข้างบน ส่วนบางอยู่ข้างล่างนะครับ จะเปลี่ยนจากตรงนี้เลย ถอดกิฟสองตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองตัวกลาง อ่า มาดูกรองที่ผมซื้อมาครับ แพ็คอย่างดี งอ ดีกว่าเราจะไปซื้อไอ้กล่องที่มันเป็นที่มันบอกว่าของแท้ แต่ก็ไม่รู้ว่าแท้จริงหรือเปล่า ทำไมราคามันถูกจัง เราจะซื้อของเทียบไปเลย ยี่ห้อเทียบไปเลย อ่า ก็ขนาดเดียวกันนะครับ อ่ะ ก็วิธีทำก็ไม่ยากนะ แค่ถอดสาย เปลี่ยนสายไปอยู่กรองตัวใหม่เฉยๆนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ระวังการใส่กิ๊บ ใส่ให้มันตรงรอยเดิมอ่ะ มันจะได้ไม่หลุดนะครับ สภาพอย่างเย็นเลย ทิ้งไป อ๋อ อันนี้ของใหม่นะครับ อ๋อ ก็จะเห็นว่ามันสะอาดเอี่ยมอ่องเหลือเกิน แต่ว่าสายเราทำไมสกปรกจัง <laughs> เอ่อ ผมก็จะทำความสะอาดอยู่นะ อ่า ดันกิ๊บมา พยายามให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ อย่างนี้นะ นี่ก็เหมือนกัน หมุนหาครับ หมุนหา อ่า เข้าตำแหน่งเดิม โอเค ใช้ได้ หลังจากเปลี่ยนกรองเสร็จแล้วนะ ผมก็จะเอามากรอบเข้าที่เดิมนะครับ ก็เหมือนเดิม แคบชิบหาย โอ้โห ที่แคบเหลือเกิน อ่ะ เห็นไหมครับ อยู่ข้างล่างอ่ะ น่ะน่ะน่ะ นิ้วผมชี้อยู่อ่ะ กับตัวบนตัวนี้ ใส่ให้ตรงนะครับ ไอสัตว์เห็นหัวล้านเลย <laughs> ผมบาง อีกไม่กี่ปีน่าจะหมดหัว <laughs> อ่ะ อันนี้คือประกอบเสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็ล็อกให้ดี ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมใส่ตัวประกับล็อกไอ้กรองเกียร์ด้วยนะ นี่ตัวนี้ อ่า เรียบร้อยนะครับ น็อตอ่างนะครับ แต่จริงๆแหวนรองเนี่ยมันควรที่จะ ซื้ออันใหม่มาใส่นะ แต่ผมก็ยังใช้อันเก่าอยู่ ทำแบบนี้ไม่ดีนะครับ โอเค ถึงเวลาเติมน้ำมันเกียร์กลับเข้าไปแล้วนะ ก่อนอื่นเนี่ย ผมก็จะยังไม่ปิดน็อตอ่างนะครับ ก็จะใช้น้ำมันใหม่เนี่ย เทลงไปเลย ให้มันให้มันไล่น้ำมันเก่าออกไปนะครับ ไม่ต้องเทเยอะนะครับ นิดๆหน่อยๆก็พอ เอาพอไล่ออกก็พอนะครับ อันนี้ผมก้มเช็คดูนะครับว่าน้ำมันมันออกมาไหม อ่าทีนี้ อ่าก็จริงๆก็ต้องรอให้น้ำมันมัน เลิกหยดก่อนนะ แต่อันนี้ น้ำมันที่หยดออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำมันใหม่แล้ว ผมก็จะปิดน็อตอ่างเลย ทำเหมือนเดิมนะครับ นี้ขันตามเข็ม อ่าแล้วก็อย่าลืมขั้นตอนนี้นะครับทำความสะอาดด้วย ส่วนแหนกฉีดเช็ดคราบน้ำมันออกนะครับ โอเค ต่อไปก็เริ่มเติมน้ำมันเกียร์กลับเข้าไปในระบบได้เลยนะครับ ผมจะยังเติมไม่หมดนะ เติมไปก่อนชุดหนึ่ง แล้วก็เหลือไว้ในขวดอีกสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าถามว่าผมเหลือไว้ทำไมนะครับ ก็ ผมจะใช้ก้านวัดน้ำมันเกียร์เนี่ย เสียบเข้าไปเช็คดูก่อน ว่ามันพอหรือยังนะครับ อ่า โอเค ยังไม่พอ <laughs> เติมอีก อ่า วัดอีกรอบนะครับ เพื่อความมั่นใจ เพื่อความแน่ใจ อ่ะอันนี้นะครับ ก็จะให้น้ำมันมันอยู่ในช่วงกลางๆนะครับ เห็นที่เป็นขีดกลางๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาเรา ใช้รถเนี่ยจอดเนี่ยเราก็ควรที่จะมาเช็คดูนะครับ ตอนที่มันร้อนเนี่ย มัน น้ำมันหายไปหรือเปล่านะครับ อ่านี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ประกอบกลับเหมือนเดิม อ่าแต่ก่อนที่จะประกอบไอ้กรองอากาศกลับนะครับ ผมก็จะใช้ น้ำยาทายางดำของผมเองนะครับ ทำความสะอาดให้มันเหมือนใหม่เนี่ยตรงเนี้ย มันดูขาวๆซีดๆนะครับ แต่อันนี้พ่นละดำเห็นไหมต่างกันนะครับ อ่าเดี๋ยวลองให้ดูนิดๆหน่อยนะครับ ตรงนั้นฉีดแล้ว ไอ้ตรงกล่องไฟอะฉีดแล้ว แต่กล่อง อี ซี ยู นี่ยังไม่ได้ฉีด ลองฉีดให้ดูนะครับ ผมทำขึ้นมาเองนะ ผสมเองเลยนั่งผสมเองกับเมียเลย เช็ดเช็ดถูๆหน่อย ผมก็จะเช็ดทั้งหมดเลยนะครับในห้องเครื่องให้มันดูเหมือนใหม่เลย เดี๋ยวผมจะเอารูปหลังตอนเช็ดเสร็จเนี่ยใส่ไว้ท้ายคลิปนะทุกคน รอชมหน่อยนะครับ โอเค เข้าสู่ช่วงขายของหน่อยนะครับ อ่าอันนี้คือยางที่ผ่านการเช็ดมาแล้วเกือบสองอาทิตย์แล้วนะก็ยังดำเงาอยู่ เดี๋ยวผมจะมาลองกับยางหลังให้ดูนะครับ อาจจะเห็นว่ามันแบบ ขาวๆหน่อย อ่าอันนี้ลองพ่นให้ดูนะครับ ใช้เป็นขวดสเปรย์ เพื่อให้มันเข้าไปในซอกในมุมได้ง่ายๆนะครับ ลูบๆให้มันทั่วนะครับ อ่าเห็นหัวลานกูอีกแล้ว <laughs> น้ำยานี้ผมผลิตขึ้นมาเองนะครับใครสนใจก็สามารถทักเข้าไปใน Facebook ของผมได้ผมใส่ลิงก์ไว้ในใต้ description ใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ ฮ่าๆๆเป็นไง เงาดำเลยนะครับ อ๋อ เยี่ยม ให้มันครบสูตรนะครับ ใช้ผ้าแห้งนะครับเช็ดในส่วนที่เกินออกนะครับ เงาสวยกว่าเดิม อ่านี่คือผลงานนะครับหลังเสร็จนะครับ เป็นไงความแตกต่าง อันนี้ยางเก่านะ ดูปีดิ ยังกลับมาเงาได้ขนาดนี้ ก็ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคลิป อ่าทุกคนดูนะครับอันนี้คือผมใช้น้ำยาทายางดำผมเนี่ย มาทาพวกพลาสติก ในห้องเครื่องนะครับ เป็นไง เหมือนรถใหม่เลยไหม อ๋อ ดำเมี่ยม เงาเลย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไป ผมจะมาซ่อมอะไรอีก ก็ฝากกดติดตามคลิปหน่อยนะครับ ท่านใดมีข้อแนะนำ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ มาแนะนำกันได้นะครับวันนี้ สวัสดีครับ